ฮ่าฮ่ากลับมาสนุกกับเจเจ อีกเช่นเคยเช่นเดิมวันนี้หลังจากที่เราทดลองเล่นทุนหลักสิบหลักร้อยหลักพันวันนี้จัดหนักจัดเต็มจัดแบบเวอร์ เวอร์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  เวอร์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 5,000จัดทุน 5,000เป็นการเอากำไรจากการเล่น PG Slot มาลองลงทุนดู ใครสนใจใครอยากรู้ใครอยากชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เจเจด้วยนะจ๊ะ และอย่าลืม รับชมเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจ้า ตอนนี้เจเจก็ขอเริ่มจังหวะอู้ scatter เมื่อกี้นะ3ตัว เจเจขอเริ่มที่จังหวะเบาๆ10 บาท 10 บาท ไม่ค่อยเยอะ <laughs> ไม่ค่อยเยอะ เฮ้ยเงียบเกินไปนะ ค่อยยังชั่ว ค่อยยังชั่วโอ้โห ไม่คิด จริงๆอะไรที่มันเงียบเกินไปมันไม่ดีนะ FC <laughs> พอสอนอสออะไรที่มันเงียบเกินไปมันก็ไม่ดีนะ เนี่ยไอ้เงียบอีกแล้ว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  โอ้ขนาด อีเจนี่เบ็ดแค่10 บาทนี่เงียบเป็นเป่าสากเลย โอ้โหลากดูดเลยเป่าสากลากดูด อ่ะขยับมาที่30แล้วนะทุกคนเจเจไปไวหน่อยนะ โมโหเลยโมโหเลยของขึ้นปีแตก มาแล้ว เฮ้ย scatter มา2เว้ย อาบังเข้าหน่อยอาบัง อาบัง ยังไงเนี่ย ชาว มูซี่นะหญิงสาวชาวมูซี่ เงียบเลย นะ ให้คนอื่นทำงานแทนแตกไป192 บาท ชาวมูซี่นิ่งเลยนะยังไม่เข้าแบบจังๆสักเม็ดนะ โอ้โหวายมาแบบวายอยู่แถว2แต่ก็ยังพลาดหรอ ทำจริง วายอู้มาแล้วแตกดีมากแตกดีมาก โอ้โหจังหวะเมื่อกี้แตกดีมากเลยนะ เอ้ยเอาบังเข้าอีก โอ้โหมาว่ะมาว่ะไปที่50นะ ไปที่50นะ โอ้โหแล้วหมุนสปินเกมอีก50รอบนะทุกคนวายมาแล้วเว้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ <laughs> อู้ ว้า ว้าว ว้าววายวายเฮ้ยดีมากจังหวะนี้สวยมากเฮ้ยเทียน โอ้โหมุสซี่ เรียบร้อย นะ ไปไวเอ้ยจังหวะเมื่อกี้คือ กรีดร้อง คือเหมือนเชียร์มวยอ่ะต้องพูดแบบนี้ โอ้โหมุสซี่ไม่เข้าแถวแรกนะไม่งั้นคือแตกแบบปัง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  บูอาบังอาบัง อาบังจัด330อาบังจัดหนัก330โอ้โห คิวมา คิวมันเลยแม่ ตัวแม่จะแข่เพื่อ ผ่านพ้นไปแล้วนะ50รอบการหมุนแต่ ยังไม่มีวี่แววที่จะเข้าฟีเจอร์โบนัส อะ ยังไง ไม่พอพอไหมไป ในเมื่อฟ้าไม่ลิขิต อีเจลิขิตเองโอ้โหตอนนี้คือเอาแบบ เหลือเงินไม่ถึง200นะกับการเข้าฟีเจอร์โบนัส เหลือเงินไม่ถึง200นะโอ้โหวายคูณ2คูณ2โอ้โหเข้าแล้วจังหวะนี้ คูณ12รับ 2,628 ล้านล้านแล้วไม้เดียวหลังจากเมื่อกี้ ตังเหลืออยู่ทั้งเนื้อทั้งตัวเครดิต200ยังไม่ถึง190กว่าบาท แต่ตอนนี้ไม้เดียวลั่นๆตอนนี้ไม้เดียวลั่นๆได้รางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ในกาเนชาพาม่วน 2,722 บาทสุดยอดเว้ย สุดยอดเว้ย โอ้โหนึกว่าจะจบ นึกว่าจะจบซะแล้ว ยังได้อยู่ เฮ้ย โอ้โหแตกอีก 1,116 บาท FC พสนส เกือบเอาชีวิตไม่รอดต้องบอกแบบนี้ เกือบเอาชีวิตไม่รอดนะ มีความละโมบละไม มีความโลภมีกิเลสเนี่ยคือ ฉอหอทันที <laughs> ฉอหอทันที ใครที่ไม่เข้าใจคำว่าฉอหอคืออะไรชิป I can เอ้ย I say ship you say I can ship มา 4,023 บาท เกือบตุยเย่วานาเบ เกือบจะชิป ชิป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  ชิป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  น่ารักชิปปุ้งเลยอะไรแบบนั้นนะ ก็อาจจะมีบ้าง ที่ฟ้าไม่เป็นใจ อาจจะมีบ้างเฮ้ย free game ติด หลังจบ feature bonus เราก็มาเจออีก feature bonus ก็คือเข้าสวยๆจังๆ4ตัวเรียงเป็นตับแตก5แถวไม้แรก โอ้โห รอบแรกก็รอยแตกเลยนะ bet 10 บาทแตกเป็นร้อย FC พสนส โอ้โห คุ้มค่า คุ้มค่า เฮ้ยเค โอ้โหทั้งเคทั้ง10สวยงาม จริงอ่ะไม่ไหวแซวนะ ได้รางวัลเมกะมา350เสียดายวาย มาขนาดนั้นแต่ไม่โดนวายสักหน่อย มาขนาดนั้นแต่ไม่โดนวายสักหน่อย นะ เสียดาย อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนวันนี้ถือว่ามาเอา feel วันนี้ถือว่ามาเอา feeling you make me feel special ตื้อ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 นั่นนั่นวายมาวายมาโอ้ องค์พระพิฆเนศมาปล่อยของขนาดนั้นแต่ เธอจ๋าเธอ ปาดน้ำตาที่ย้อยอีเจ ถือว่าหายไปนิดหนึ่ง นะ ถือเป็นเหมือนแบบสะกิดใจอ่ะไม่เป็นไร รอบหน้าจัดเต็ม คาราเบลอย่างแน่นอน วายโอ้ อ่ะ 5 อู้ 5 รอบสุดท้ายนะแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า ออสอนอสอน love you